พี่นนท์แกล้งเหรอเอาไปเอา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  เอาเร็วๆ เอาเอาเอาตีนเขี่ยเอา อีกหน่อยเดียวอย่าโวยวายไปเอาเอาอีกหน่อยเดียวลูก อีกหน่อยเดียวเอาขึ้นไป ขึ้นไป เออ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 อ่าอ่าอ่าตีนเขี่ยเอาตีนเขี่ยเอาลูกตีนเขี่ยเอาเออเออ โอ้ยก็นิดเดียวเอง เออเออ นนท์พี่นนท์แกล้งเหรอ เออโอ้จะมาให้แม่เอาไปเอาให้โอ้โหเอามือมาจุ๊บมือพี่นนท์ พี่นนท์ นนท์แกล้งหวานเหรอ ไปไปเอาเองไปเอาเองไปลุกลุกเร็ว ไปเอาเอาหยิบเอาเออนั่นแหละปีนแค่นั้นแหละลูกเออเอา เอามึงจะเห่าหาเตี่ยมึงอะไร <laughs> เอาเอาปีนเอาเร็วๆนนท์แกล้งเหรอให้แม่เอาให้ไหม อ่ะขอบคุณก่อนมาหวัดดีก่อนแล้วจะเอาให้ อามือเออเออเออข้างนั้นด้วยอ่ะสองมือสองมือเออเออโอเคโอเค โอเคเดี๋ยวแม่เอาให้เออ อ่ะนั่งลงนั่งลงดีๆนั่งลงดีๆอันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ของหนูเหรอ ของหนูเหรอ ของหนูเหรอเนี่ยอ่ะนั่งลงดีๆหวัดดีก่อนหวัดดีอ่ะนั่งลงนั่งลงดีๆ อ่ะหวัดดีก่อนเออ โห เสื้อเขา แกนพี่นนท์แกล้งเหรอ โอ้พี่นนท์นี่ทำไมแกล้งหวานวะ เออโอ้โอ้รัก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 เสื้อโอ้ รักจังเลยนะเสื้อเขาเนี่ย เออเออ เออเออเออโอ้โห ชุดนักเรียนเหรอคะหนูจะใส่ชุดนักเรียนเหรอลูกฮะ อันนี้ชุดนักเรียนเขาค่ะนี่ชุดนักเรียนเขา เอามามาแม่ใส่ให้แม่ใส่ให้ ใส่เปล่า อืมเอามามามาจะใส่ให้มามาก่อน มาคายอ่ะหวงอีกหอย